มา มาลองกันให้เห็นกันเลย นี่พวกคราบเครื่องสำอางนะ คราบลิปสติก นี่นี่ลิปสติกทาหน้าไปเลยครับอ๋อ ลิปสติกแล้ว เจอพวกฝุ่นนะ ฝุ่นละอองบนใบหน้า นี่ เอาขี้กระทะกันไปเลยฮะ มาลองเลย ฝุ่นละอองเจอแต่ละวันไม่เว้นแต่ละวันเนี่ยจะออกไหมอ่ะถูกันแรงๆเลยเนี่ยเอา อ่ะ ต่อไปนี่ความมัน อืม คราบมันเนี่ยจะออกไหมเอามา เอาน้ำเปล่าล้างก่อนจะออกหรือเปล่านะ เจอมาแต่ละวันหนักๆ โอ้โหยิ่งมันไปใหญ่ โอ้โห ไม่ออกละนี่ จะออกไหมนะสบู่ใบบัวบกนะครับอันนี้เป็นสบู่แบบออร์แกนิกนะ มาเอากันเลยเอาตากล้องจับไว้ เอาแบบเลียวๆไปเลยฮะ แบบทีเดียวไปเลยแบบไม่ต้องตัดต่อนะคอยดูแล้วกันจะออกจริงหรือเปล่า นี่มันเจอความมันเนี่ยเห็นไหมฟองเริ่มมาแล้ว เจอความมันจากน้ำมันหมูน้ำมันพืชเมื่อกี้ เอาเลย เจอตูดกระทะมานี่ดำปี <laughs> ของแท้ โอ้ เอาแบบเต็มๆแบบ ถูไม่ยั้งกันเลยนะผมบอกนะ ขี้กระทะเมื่อกี้ผมถูไม่ยั้งนะถูแบบแรงๆเลยเอาแบบให้ฝังลึกลงไปในรูขุมขนเลยสบู่ใบบัวบกจะออกไหมอันนี้เป็นออร์แกนิก นะสบู่ออร์แกนิกมันมีสารระคายเคืองเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวหน้าหมองคล้ำนะ คนที่แพ้ง่ายเนี่ยโอ้โหเหมาะมาก มีกลิ่นหอมด้วยเนื้อละมุนมาอันน้ำมา ขอ ขออีกทีนึง อ่ะดูการเปลี่ยนแปลงนะอันนี้ผมมองไม่เห็น หุยผมมองไม่เห็น ตอนนี้รู้สึกว่าคราบมัน ไม่ค่อยจะมีแล้ว นะฮะ รู้สึกว่าหน้าสะอาด อืม ที่หนึ่งในใจเลยนะฮะสบู่ใบบัวบก โอ้โหเนี่ย อันนี้มีประมาณสี่ร้อยล้านรีวิวแล้ว สบู่ใบบัวบกของเขา ของดีจริงไม่เคยนอกใจใช้มาตลอด แต่ผมเนี่ย หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วไอ้พวกแดดฝุ่นอะไรนะ เพราะต้องอยู่กลางแดดตลอดทำงานนะ โธ่ อ่ะมาดูกันเอาแบบเรียวๆไทม์เลยสุดยอดไหมสุดยอดไหมเห็นเห็นเหมือนกันไหมฮะเห็นเหมือนกันทุกคนไหมเดี๋ยวไปเช็ดหน้าให้ดูกันจะจ่ายเลยครับ นี่ผ้าเช็ดตัวของเราไม่ต้องดราม่านะ มันขาดนะใช้มานานแล้ว ของผมเลยนะ ดูครับโอ้โห หูหู หูล้างไม่สะอาดดูครับ ดูสะอาดไหมอ่ะดูฝั่งนี้เห็นไหม ของจริงไม่จกตาออร์แกนิกเหมาะสำหรับคนที่แพ้ง่ายนะครับเป็นสิวแล้วก็หน้าหมองคล้ำนะฮะลองไปใช้กันเลยครับผม สุดยอด